วมมิตรมะเขือเทศเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปตีน้ำสลัดนะจ๊ะเนาะพอใส่เครื่องทุกอย่างแล้วก็ตีเข้ากันเลยเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า มาค่ะมื้อนี้ มาเฮ็ดสลัดมะเขือเทศนะจ๊ะเนาะมะเขือเทศที่เหลือนะจ๊ะเนาะ สิมาเฮ็ดสลัดกินมื้อนี้ อันแล้วก็สิตีน้ำสลัดไปนำนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ อุปกรณ์เฮาเนาะ บักแตงก็เหลือจากที่แกะเนาะจ๊ะก็สิเอามาใส่ในงานนี้นำนะจ๊ะเนาะกินไปแล้วเที่ยหนึงมันบ่ทันได้เบิด ก็เลย สิมาเฮ็ดใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่นะจ๊ะเนาะโอเคค่ะแล้วก็สิมาหามาตีน้ำสลัดน้ำเด้อจ้ะเด้อ มะเขือเทศเฮากันนี่จ้ะเหลือจากอัน มะเขือเทศแฟนตาซีเนาะจ้ะเนาะ หอมแดง ไข่แดงค่ะไว้แต่เฮ็ดน้ำสลัดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว มะเขือเทศนะจ๊ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะมะเขือเทศนี่ นี่ค่ะมะเขือเทศแหล่ๆสีแหล่ๆด้วยจ้ะเด้อสุกแล้ว ใส่นี่น้ำเด้อจ้ะเด้อ พาสลีย์ค่ะ ใส่นี่น้ำจ้ะ หอมแดงหอมแดงซอยด้วยจ้ะเด้อ หลังจากนั้นนี่จ้ะ พาสลีย์เนาะจ้ะเนาะ ไข่ต้มถ้ามักก็ใส่ถ้าบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะเด้อไข่ต้มผ่าครึ่ง เรียบร้อยค่ะนี่ สลัดมะเขือเทศของเฮาเนาะจ้ะเนาะรวมมิตร <laughs> สลัดรวมมิตรมะเขือเทศเด้อจ้ะเด้อนี่ค่ะเดี๋ยวเฮาจะไปตีน้ำสลัดเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะน้ำสลัดน้ำมันมะกอกด้วยจ้ะเด้อน้ำมันสลัดก็ได้ด้วยจ้ะเด้อตามด้วยน้ำส้มสายชูด้วยจ้ะเอาแบบว่ากลิ่นของแอปเปิลหรือว่าน้ำส้มมา องุ่นเนาะจ้ะเนาะหรือซื้อน้ำสลัดสำเร็จก็ได้ด้วยจ้ะผสมลงไปพริกไทย นิดหน่อยเกลือค่ะ เกลือกะปะพอประมาณนึงค่ะรสชาติกะเอาด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็นี่ค่ะ มัสตาร์ดด้วยจ้ะเด้อ มัสตาร์ดใส่ลงไป นิดหน่อยน่ะ ตีให้เข้ากันด้วยจ้ะเด้อ ถ้ามักออกมีรสหวานนิดหน่อยใส่น้ำเชื่อมเด้อจ้ะเด้อใส่น้ำเชื่อมลงไปจักหน่อยเด้อจ้ะ ออกมีรสหวานจักหน่อยนะจ้ะเนาะใส่น้ำเชื่อมลงไป รสชาติออก เปรี้ยวเค็ม นี่ค่ะตีเข้าไปตีเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ ย่าเพิ่นเคยเฮ็ดเพิ่นใส่อันนี่ค่ะเพิ่นใส่ไข่แดงน้ำ เด้อจ้ะแต่ว่าข่อยสิใส่แค่นิดเดียวข่อยบ่ใส่หลายเด้อจ้ะเด้อไข่แดง ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เด้อจ้ะไข่แดง นี่ค่ะตีให้เข้ากัน นี่ค่ะ มีพริกไทยเกลือบ่ได้บ่ได้มีผสมมีหยังยากเด้อจ้ะเด้อ ถ้าอยู่เมืองไทยอากาศร้อนบ่ต้องใส่ไข่แดงเด้อจ้ะเด้อ ใส่แค่นี้แหละค่ะ เกลือพริกไทยน้ำส้มน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันสลัดตีให้เข้ากันนะจ๊ะเนาะ แล้วก็น้ำเชื่อมเด้อจ้ะเด้อแล้วก็ซิมรสค่ะ อืม แซ่บ พอใส่เครื่องทุกอย่างแล้วก็ตีเข้ากันเลยเด้อจ้ะเด้อ เรียบร้อยรสชาติได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ รสชาติได้แล้วเด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะสลัดมะเขือเทศเฮาเนาะจ้ะเนาะเรียบร้อย เฮาจะราดน้ำสลัดไปเลยค่ะ นี่น้ำสลัดของเรา นี่เนาะจ้ะเนาะน้ำสลัด ราดเลยค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพบ่เนาะนี่ค่ะ สลัดมะเขือเทศเด้อจ้ะเด้อนี่ค่ะ สลัดมะเขือเทศของเรานะจ๊ะเนาะก็เรียบร้อยเด้อจ้ะเด้อ